เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่นะครับผม วันนี้พี่เติมมาสามร้อยเพชรนะครับผม เรามาสุ่มกิจกรรมใหม่กันเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ กิจกรรมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ที่มันบั๊กแล้วได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูนะครับ สามร้อยเพชรว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรับของก่อนเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับ อยู่ไหนว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับผม นี่นะครับ พี่ไม่อยากได้อะไรนะครับ แค่อยากสุ่มเล่นๆนะครับ สามร้อยเพชรว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ มันจะมีเพชรอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ชุดอีกประมาณ สามสี่ ชุดนะครับผม เดี๋ยวเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม กดไปเลยนะครับผม ได้อะไร อ้อโคตรท้อเลยได้อย่างนี้นะฮะ ไปต่อเลยนะครับผม ไปต่อเลย อ้อไม่ทราบว่า จี เอ็ม เขาปั๊มเล่นดอมหรือเปล่านะครับผม มันดอมยากนะครับ อ้อไม่ได้เลยเลยโหลโคตรเวนเลยแม่ง ภาษาเติม เดี๋ยวไปลองดูนะครับผม อ้อไปลองดูว่าได้อะไรบ้างนะฮะ สุ่มมาเลยนะครับผม ไม่ต้องดูแล้ว สุ่มก่อน สุ่มก่อน ไม่ได้อะไร ชุด ชุดเทคโนนะครับ ก็ชุดนักบอลนะครับผม สุ่มไปเลยครับผม โอ้โห อย่างเกลือเลย ถือว่าได้สกินปืนมานะเมื่อกี้ ได้ชุดตัวผู้หญิงนะ ชุดกากๆนะครับผม น้องๆ ไม่เป็นไรนะ เกลือวันนี้ที่เติมมาสามร้อยเพชรไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวลองไปสุ่มที่ตู้ไดมอนด์ดูนะ ไม่ได้แล้วหรือเปล่า สุ่มดูนะครับ ใบเดียวนะครับ จะออกไหม ออกไหม อ๋อ ไม่ออกนะ อาหารหมา อีเหี้ย อาหารหมาอีกละ สุ่มตัวไดมอนด์นะฮะ อ๋อ ไม่ได้อีก ก็ไม่เป็นไรนะครับผมน้องๆ ก็มีแค่นี้เลยนะครับผม อย่างเกลือเลยอุตส่าห์เติมไปร้อยหนึ่ง อืม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย